วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ของวันนี้นะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอเรื่องการใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ คือรังไข่กระดาษที่วางไข่อะครับ เราจะมาเป็นวัสดุในการเพาะต้นกล้าพันธุ์ผักนะครับ อย่างอื่นทำไมถึงบอกว่าต้องใช้ รังไข่ที่เป็นกระดาษนะครับ 1รังกระดาษนะครับเขาจะเก็บความชื้นได้ดี 2 เราช่วยกันนะครับทำการรีไซเคิลของที่เหลือใช้ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นะครับ เพราะว่ารังไข่นะครับข้อดีคือเวลาเราดินใส่ไปนะครับ เวลารดน้ำนะครับจะเก็บความชื้นให้เมล็ดพันธุ์ผักที่เราจะปลูกอะครับเขาเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ แล้วก็ได้ดีเราไม่ต้องรดน้ำบ่อย พอดีได้รังไข่มานะครับ จากร้านอาหารร้านหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะทิ้ง เรามีความรู้สึกว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็เลยเอามาทดลองเพาะพันธุ์สลัดก่อนครั้งแรก สลัดเติบโตได้ดีนะครับ ในรังไข่นะครับผม วันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องการปลูกผักสวนครัวกินเองนะครับ ง่ายๆเลย ครั้งที่แล้วปลูกผักค่อนข้างยากนิดนึง ผักสลัด green oak red oak green cos นี่ยากมาก ต่อไปมาทำโจทย์ง่ายคือผักของบ้านเราเองนะครับ ผักไทยๆ เลือกหนึ่งเอาคะน้ามาปลูกกับผักกวางตุ้งนะครับสาเหตุที่เลือกคะน้านะครับเป็นคนชอบทานคะน้าปลาเค็มนะครับกับชอบทานราดหน้าก็เลยเลือกคะน้าก่อน แล้วก็ทำไมถึงเลือกผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งนี่ชอบทานจับฉ่ายนะครับ ก็เลยเลือก <laughs> กวางตุ้งมาปลูกก่อนเคยปลูกก่อนหน้านี้มาเยอะแล้วครับแล้วรู้ว่าผักพวกนี้ครับขึ้นง่ายปลูกง่าย ดูแลง่ายทนโรคง่าย ก่อนหน้านี้นะครับจะใช้เวลาอยู่กับ การกักตัวอยู่กับบ้าน ไม่มีอะไรทำอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนั้นสมองบวมมากกับการเสพข่าวเพราะตอนหลังนะครับออกมาทำเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ ไอสิ่งที่รู้สึกว่ามันกดดันเรามันหายไปปิดทิ้งเลยนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเอาไว้เป็นทางเลือกนะครับ ลองใช้เวลาที่เรามีเวลามากขึ้นกว่าเดิม ลองมาปลูกผักสวนครัวทานเอง รับรองเลยได้ผักที่สะอาดปลอดภัยปลอดสารพิษ วันนี้นะครับก็จะมา EP ที่ 6 นะครับ ก็จะมาคุยเรื่องการเพาะผักสลัดในรังโฟมไข่กระดาษนะครับ อันดับแรกเราจะมีดินนะครับ ดินนี้เราเตรียมมาแล้วนะครับ ผสมมี ดินร่วน มีปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวที่เราไปเก็บมานะครับ เก็บมาจากท้องทุ่งสวนหน้าแถวสนามบินจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็มีแกบดำก็มีดินพิสมอสนะครับ ง่ายๆเลย ง่ายๆมากๆในการเพาะนะครับ พอได้ลังกระดาษมาครับเราก็ใช้ดินนะครับโรยตามร่องหลุมเลยนะครับ หนึ่งรับรองว่าได้ต้นกล้าพันธุ์ผักเราขึ้นแน่นอน ความชื้นจากกระดาษนะครับ ความชื้นจากดินเขาจะมีความชื้นสัมผัสสูงทำง่ายการงอกการเจริญของเมล็ดพันธุ์ผักเราเจริญเติบโตได้ดี ทำไมมีคำถามอีกนิดนึงว่าทำไมถึงไม่โรยไปเลยอะครับ บางครั้งเวลาโรยไปนี้ครับ ผักสลัดต้นกล้าของผักมันจะขึ้นเป็นกระจุกกระจุก เวลาเราถอนเขาขึ้นมา นะครับมันจะรากมันจะขาดแล้วมันจะติดกันมันจะสิ้นเปลือง พันธุ์ผักเพราะฉะนั้นผมใช้วิธีละเอียดนิดนึงกว่าชาวบ้าน เราจะหยอดทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ <laughs> เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะครับให้เราเป็นการฝึกสมาธิเราเป็นการฝึกให้จิตเรานิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ดินแต่ละอันนะครับช่วยแผ่นหน่อยลูกดินแต่ละจุดก็ลงไปตามหลุม นะครับเขาได้ไปตามหลุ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 มจนเต็ม พอเต็มปั๊บขั้นตอนนี้จะละเอียดนิดนึงนะครับ ขอเลือกพันธุ์คะน้านะครับมาปลูกก่อน นะครับ ใช้ไม่เยอะครับค่อยๆเททีละนิดก่อนมันน่าจะได้ประมาณสัก1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 30 เม็ด นะครับ30 เม็ดประมาณเทออกมาปั๊บ วิธีการเพาะนะครับไม่ยากนี่เราได้พันธุ์ผักคะน้าแล้วนะครับจะใช้สมาธินิดนึง จะหยอดเห็นไหมครับดินมีไส้เดือนด้วย แสดงว่าดินที่เราเนี่ยลูกไส้เดือน นะครับหนีไส้เดือนเยอะเลยแสดงว่าดินที่เราเพาะไว้เป็นดินดีไส้เดือนสามารถอยู่ได้นะครับเราจะหยอดหลุมละเม็ดนะครับหยอดหลุมละเม็ดขั้นตอนละเอียดหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับแตะเม็ดหนึ่ง นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ1เม็ด ใส่ลงไป1ต้น แตะ1เม็ดนะครับ ขึ้นลงไป1ต้น นะครับ ตรงนี้อาจยอมเสียเวลานิดนึงนะครับเพื่อเวลาเราย้ายต้นกล้านะครับเราจะได้ต้นกล้าที่ดีคือไม่ต้องแบบดึงติดติดกันเป็นแพนะครับอาจจะเสียเวลาในการหยอดหลุมแต่ก็เป็นข้อดีนิดนึงนะครับฝึกสมาธิฝึกความใจเย็นนะครับ เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวอย่างดีเลยนะครับทำให้เราใจเย็นเวลาผักมันขึ้นเป็นแต่ละต้นปั๊บเราก็ เอาออกมาทีละต้นทีละต้นเพาะใส่กระถางใส่ตะกร้าก็ได้หรือว่ากระถางลอยฟ้าก็ได้นะครับนี่จะสาธิตให้ดูก่อนพอเราได้ครบทุกช่องนะครับช่องละ1เม็ดเราก็จะฉีดปุ๋ย น้ำนะครับปุ๋ยน้ำให้ชุ่ม นะครับปุ๋ยชุ่ม ทำวันละ2แผง3แผงนะครับเราก็จะได้ผักทานกินต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า1ซองนะครับ เราได้ผักหลายต้นมาก แล้วที่ได้มากกว่านั้นคือได้ความสุขจากการทานผักที่เราปลูกเองได้สมาธิในการหยอดเมล็ดนะครับแล้วก็ได้ความสุขจากเห็นผลงานของเราที่เราได้ปลูกผักทานเองได้เป็นผลงานนะครับบางครั้งว่าเอ้ยปลูกง่ายๆใช่แต่ความสุขมันมากกว่านั้นนะครับเป็นผลงานของเราที่เราตั้งใจดูแลตั้งใจปลูกแล้วตั้งใจเอาใจใส่กับผักปลอดสารพิษของเรานะครับพอฉีดปั๊บปุ๊บ ฉีดให้ทั่วนะครับไอ้นี่คือพระเอกเหมือนเดิมน้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพื่อเอาไว้ลดเมล็ดพันธุ์ผักต้นกล้าของเราให้เจริญเติบโตได้รวดเร็วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะหา นะครับอีกแผ่นหนึ่งมาปิดคลุมเขาสร้างความชื้นฉีดน้ำอีกหน่อยหนึ่งผมให้ชื้นขึ้นมานะครับหลังจากนั้น เราก็เอาไปเก็บไว้นะครับในที่ร่มตรงนี้นะครับเก็บไว้ในที่ร่ม นะครับนี่คือที่ร่มของเรานะครับเอาไว้ วางผัก นะครับ เก็บไว้ในที่ร่มพอตอนอีกสักวันสองวันพอต้นกล้าก็ขึ้นปั๊บเราออกตากแดดนิดนึงให้ต้นกล้าของเราได้รับแสงแดดเพื่อที่จะได้ไม่เป็นผักที่มันยืดตัวมากไปเพราะผักเวลาเขางอกใหม่ๆนะครับเขาต้องการแสงแดดมากนะครับผม นะครับอยากจะบอกนิดนึงว่าการที่เราเลือกพันธุ์ผักนะครับเราเหลือนะครับเหลือใช้ไม่หมดพับครับ แล้วก็หาอะไรแม็กนิดนึงกันความชื้นเอาเข้าตู้เย็นการถนอมพันธุ์ผักมันก็อยู่ได้นานบางทีเราเปิดไว้ลมเข้านะครับเชื้อโรคเข้าจะให้พันธุ์ผักเราไม่สามารถที่จะปลูกได้ดีในครั้งต่อไปนะครับก็หวังว่านะครับ EP น่าจะเป็น EP ที่ 6 นะครับน่าจะเป็นสาระประโยชน์สำหรับช่วงที่เราเวลาอยู่บ้านมากเราได้เพาะพันธุ์ผักทานเองเป็นเมล็ด เป็นต้นอ่อน เป็นต้นกล้าแล้วเดี๋ยวจะสู่ลงดินหลังจากที่เราดูแลเขาเรื่อยๆเราจะได้ผักปลอดสารพิษทานด้วยความสุขนะครับด้วยมือเราที่เราตั้งใจเอาใจใส่ผักปลอดสารพิษแล้วจะดีต่อสุขภาพเรานะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ ที่เรามีใจรักแล้วก็อยากจะปลูกขึ้นมาในความเป็นโอกาสที่ว่าในประเทศไทยปลูกอะไรก็ขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ